ยามนอน
ไปลบตู้ทองมาก่อนมือใหม่ ลาวมื้อใดแท้
เออ
ให้ปรึกษากันก่อน ควรจะไปดอก
ไป
ตายยาบักโทดิน บักโทดินเลย คนแดงกินหา
อยากกินเรื่องจากบ้านนะ เอาเลยยกแม่น้องเขาไม่เลือกเลย
กินนะแม่เนี่ย
แค่ขึ้นรถเมื่อวานเป็นพวกเลยเหรอ
กลับก่อนเด้อ
อยู่
อันนี้ก็สิกลับคือกัน
กินเนี่ยกูก็ดีใจ
กูเลยก็ตั้งน้ำมันเว้ย
แต่ละมื้อนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกมาแล้วครับมามามาแล้วก็เมื่อนะ
เพราะสวดมนต์อย่างก่อน
มันก็เลยว่าบ่ได้ลงกันเทื่อ
ไม่ได้
เนาะ
ลุกเอ้ย
เอาเฮือนกูยังปานกูเป็นนายพลนายพันโลกเอิ้นลูกกู
กลับก่อนเด้อ
ลูกสาวมันหลานเด้ ลูกสาวหลาน
รักมากมากเลยสิบ่เรามักขนาดแล้ว
โอ้สิบ เขาเรียกลูกสาว
บ่เรามักบ่เรากัน
เอายินเด้อเบียร์เด้อเกียมเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าจะกลับตู้แล้วมาบ่ได้สุกเลยเจ้ากลับตู้แล้ว
ฟังเบา งามแท้เมืองลาวเมืองลาวผู้สมุทรตา ใจสำเนียงงามเหลือสุด
กลับก่อนเด้อเด้อ
ตา ภูมิใส่ดอกแก้วลำพา ผู้จัดทำหาผู้สัง
เอาเลย
ตัว
บ่
เกิดทางเมืองไกลหาจอเพียงเท่า
บ่แม่นมาฟังก่อนเจ้า ปกติเราบ่กินเบียร์เรากินเหล้าเอา
งามของน้ำทาผู้ภาษากับใจเป็นหลวง
มันเร็วมันเร็ว
สยามบุรี ที่นี้มีทางลงสวง
ไป
จันทร์สมควรเกิดมาแสน นา อาทิตย์เวียงจันทร์เวียงจันทร์ละคำหลวง ใจลายอาลวง เมื่อน้องนมัสการ ไปข้าใจคำบวช ของพวงให้ใจเป็นเบา สวรรค์เขตศึกษาละเบา ตำนานเมืองใจน้องเจ้า ตำนานผู้สาวชาวลาวที่นอ กินฮอดใจคอนเมืองน้องงามแท้น้องเจ้า อัตตปือเอ้ยเห็นแล้วไอ้หายสุขเศร้า แม่คุณแสงเมืองเก่า ที่เมืองลาวใจกล้า นา
ฝากกันนะ เด็กลงเลยมันนี่ไหน ผมฝากขวดอีกเลยมันนี่นะ เออฝากบ้านเลย ไปยอมแล้ว ตามไปตลาด เอาไป เอา
ใจสาวคนแพ้
จากใจเต่ากันแพ้เด้อมันกินเลยเด้อ
อยากใจสาวคนแพ้
ไปไปไป ก็เมาลังเบียร์ว่ะ
จันทร์เวียงจันทร์เวียงจันทร์ละคำหล จะลาลาลูกเรือขอน้องนมัสการบริการใจขมัวทบทวนหัวใจเบาๆสวรรณเขตสารวัน ทำงานเมื่อใจบ่เศร้า
จากใจสาวเอิญแพ้
จะไป
คาราโอเกะ
ตามสาวลาวที่รอ
ไปสอบให้เจ้าเบิ้ง ใครมักเพลงยังเสนอมา
คิดฮอดสุดหล่อ น้องงามแท้นะเจ้า อากาศ
ดูบ่ละ
นะเอ้
จักเพลงเลยเจ๊ทุกคน
ย เห็นแล้วอายหายโศกเศร้า แท้แสงเมืองเก่าที่คือลาวใจกล้า ละนา
คนยกเอา
ขอขอบใจเด้อ
อ้าวม่วนนำกันเด้อจากใจสาวเฮือนแพเนาะ
อ้าวสถานีหอประกอบส่วนพี่น้อง สถานีบ้านสถานีหอประกอบส่วน ห้องเพลง ต้อนรับปีใหม่ ท้ายปีเก่าเด้อ
เอาตั้งใหม่สิลูก
อ๋อไป
ท้ายปีเก่า
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
โอ้ ปากมาแท้บ่าวย่องสาวว่างามอีหลี
สุดยอด
ว่าสาวไสธานีงามกว่าสตรีเมืองเกิน
โอ้ยสุดยอดเลย
ลมบ่มีฝนอายจะตีพระลาคืนย่านแต่พ่อขวัญเชิญนุ่มสาวบ่จืดอยู่ในใจ ขออย่าเว้าหยอก อย่าหลอกให้น้องห่วงหา ถ้าบ่มีภรรยาเสนอหักมาน้องสนองได้ ผู้โนนเข้าป่า ล่องแพชมวิวชื่นใจ ถ้าอายบ่มีไผ น้องก็หับได้เคยใส่ธานี น้องเป็นสาวนา จะบอกพ่อแม่มาขอทันที ค่าดองบ่แพง พ่อแม่น้องใจดีๆ เป็นเคยใส่ธานีต้องมีใจเดียวฮักเดียว สัญญาก่อนจากอายจะกลับมาเฮือนแพ น้อง อาย
ก็บอก
ใจอื่นบ่แค่บ่เกี่ยว ปล่อยอายคนเดียว วิวาเป็นทองแผ่นเดียว ฮักสองเฮากุมเกี่ยว เหมือนน้ำเงินเกี่ยวเฮือนแพ ม่วนนำกันเด้อขอให้ทุกท่านจงโชคดีเนาะปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ร่ำรวยเมื่อทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ยังยัง อายเป็นสาวนา น้องพนักงานเฮือนแพ ถ้าหากน้องจริงแท้ ให้บอกพ่อแม่มาขอทันที ถ้าดองบ่แพง พ่อแม่น้องใจดี เป็นเคยสายธานี ต้องมีใจเดียวฮักเดียว สัญญาก่อนจากอายจะกลับมาเฮือนแพ ถ้าหากน้องจริงแท้ สายอื่นบ่แค่บ่เกี่ยว ปล่อยอายคนเดียว วิ
เอามันเบิดเลยนะ
วิวา เป็นทองแผ่นเดียว
กินในจีโจ้มันเบิดล่ะ
ฮักสองเฮากุมเกี่ยวเหมือนน้ำเงินเกี่ยวเฮือนแพ อ่ะขอขอบใจกับพ่อและตบมือเนาะ อ่ะขอขอบใจ
พอแล้วบางคนลองมาได้แต่คนต่างๆน่ะ ลอง
ห้องเลยกูอยู่ห้องเลย
ลอง
ในห้อง
จบ
อันนั้นก็เด้อ
ในห้างลูกสาม
เขาเอาหลานมาส่งแล้วสำนี้น่ะ
จบแล้วก็เพลงไหมบัดนี้
อยู่ใส่โทรศัพท์อยู่ใส่ผู้ใดเสียบต่อในห้างลูกสาม
อันนี้เฮาคบงันอยู่ในบ้านเฮาเออเฮ็ดจะได้บ้านเฮามันสิ <laughs> รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า <laughs> คือบ้านอื่น
แม่แม่แม่
นั่งไกลละ
<laughs> เออ
บ่ได้ไกลเลย
ผู้ใดเสียบต่อ
ความพบปะสังสรรค์ระหว่าง
ในห้างลูกสาม
ไปจะตายในใจ
หนุ่มกับ
เขาเที่ยว
แก่
เออ
มันจะมีความผูกพันสองมือเฮาแน่
เมื่อปีหนึงก็มีเทื่อหนึงเนาะ
เออเอาโลด
แนวลาวสร้างชาติต้องสร้างไว้หนุ่มให้มันเก่า
มึงเห็นแต่ยิงซะนะ
เฮาก็เบิ่งแยง
อ่ากฎเกณฑ์ของกฎระเบียบของบ้านประเทศชาติบ้านเมือง
เออจะไม่ลิงปั๊บเลยเว้ย
สมาคมแม่ยิ่ง
ไหน
เออแมวลูกสามอยู่พี่นะอยู่พี่
แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เออแล้วก็กองร้อน
จำเลยตัวนี้นะ
ตำรวจเออ
มันมีคนละฝ่ายได้อะไร
แม่มันก็
มึงยังกอดแล้ว
พวกน้อยมัน
เอาตัวมือท่าเด้อ
มันสำคัญพวกเรา เปิดความระเบียบเรียบร้อย
บ่ได้เปิดเวลาเพลง บอบอ
พวกอ้ายเนี่ยมันพวกพี่มัน แนวลาวสร้างชาติต้องได้สร้างได้สาแนะนำกระเจ้า
งามเด้
ผู้กฎระเบียบของบ้านเป็นจังได
อนาง
ฮีตของประเพณี
เออ ลิงเลยแต่น่ะ
กันเด้
งไทยละนาม สาวนางลูกสาว
บอก
แต่มางามกระดอกคนเขา
อยากลองก็บอกว่า
ที่ว่า
โอ้ย
แม่
เดี๋ยวว่าน้องลา
นี่ก็ว่ากินไปได้ว่าเอาบอกว่า
หากเอาผัวจะเอาไว้
บ้านเขาบ้านไก่
ว่าคนไปจะมางามเด้
สั่งมางาม แท้
น้อง
ไอ้หมาย
ให้หมายความสร้างสาวลูกสามมาเป็นคู่ ขอดูแลลูกน้อยสามคนนั้นแบบเพียง
ได้ทำ
เพราะว่าตู้ว่ามันฟังได้บ่ได้เนี่ยเพราะเราบอกโอเคยาวฟัง เออ อ่ะ เอาเจ้าที่เก้าอ่ะ เอาไปมีรถสอง มีรถสอง เออ โอ้ยชี้หน่อย บอก เพราะว่าเพราะหมายว่า
ผ่านแห
เอามีเรื่องแบบนี้นะ
มันถึงลาไป
แล้วจะไปแจ้งออกมาแจ้ง
เอาเมียใหม่ก็ได้ลูกสามคน
เพราะว่า ร้องเพลงร้องอย่างเพราะว่า
บ่ต้องทำบ่ทำให้ยากให้มันลำบากดังน้ำดังไฟ
เดี๋ยวนี้เขาเขาเสียใจทั้งเดียว
แยกกันแล้วมีลูกไปใส่
เขาว่า ขี้แบ้
ไอ้แสนภูมิใจ
ปกสมันขี้แบ้เขาว่า
แม่ห่างลูกสาม
ปกสเห็นเรียกบ่ดี
หากชายอายบ่กาเทือน
บ้านเรา ประชาชนว่าว่าว่า
มันบ่ได้เจือนคือกับปากซ
ปกสขี้แบ้เขาว่าลูกหลอนขี้แบ้ จับเขาบ่ได้กับปกสไปเรียบร้อย
ี ขอเพียงหากเข้าใจกัน
ก็เสียว
ความใจสักสันเกิดใจแล้วดี
ไอ้มึงไปมึงแม่เราเสียวเนาะ
เจ้าโอเคไอ้ก็โอเค บ่ได้ลังเล เต็มใจ หากัน โอ้ แม่ฮักลูกสามน้องมีความงามสถานเรียนหมอ ที่ฟันยังเป็นงานถึงนับว่าเป็นหมื่นบ่มีไผต่อ แค่สวยถึงใจแต่น้อง น้องเกียรติเพียงแล้วเรือนซานเก่งในทุกด้านที่ให้ต้องการ เก่งใหญ่เวียกงานการตาน
งามคนเห็นงามก็ดีดอก
ก่อน
ใจตอนถามว่า
ตอนกินข้าวมีความอบอุ่น ลูกสามคนนั่งยิ้มกันสลายน้ำจิตใจก็ว่องไว เมียแม่ฮักถึกใจฮักแก้มหลาย
สบายใจหลายแล้วบ่เสีย
เมื่อนา เมื่อนากันนะว่ามีเวลาโอกาสเป็นนะ
น้องนาง
เอาเส้นมาตั้งเส้นหนึ่ง
แม่ฮักลูกสาวบ่ต้องน้อยใจ
แม่
ถึงเขา
เอาเส้นมาตั้งเส้นหนึ่ง
เจ้าบาลาไป คุณพ่อบ่ร้ายบ่ได้จูบกับน้อง
แล้ว เอาตู้มาใส่แล้วกัน เอากันโลดเนาะ
ลูกสองน้อยหาหมดแล้วเลือกเพียงทองแก้วไม่ห่างลูกสาว
ท่านกลับไปท่าน เพราะว่าตอนนี้มันจับคู่ เอาเรา นะ เออ
อย่าน้อยใจ
อย่าว่าให้คนสร้างเดียวนึง
ไปเลยคนงาม
แม่น
บ่ต้องสนกับผู้ฮักบ่สนกับผู้
<laughs>
ต้องอย่าม่วนต้องม่วน
พวกเขาว่าตั้งเฮาบาด
แม่น
อันผู้ใดก็จับของว่าฮักอะไรเขาก็ต้องไปพ่อเขา
กายหาเอาเมียไม่ห่างทางไทยก็แค่
เอาเขามี
นั่นแหละไป
ต่างประเทศ
เอา
มีเฮา
ตู้เจริญแท้ๆก็ยัง
มีเฮาก็บ่ได้ไปขอเขา
แม่น
ฮักคือกัน
เขามีก็เอาเลย
เฮาเป็นคนสามั
เนาะเฮาก็เฮาคือกัน
ญ
เออ
เฮาก็กินลาบคือกัน
ทันไห ม
กินคือกัน
เด้อนางเออ
แต่รถขี่ยังบ่มีเรา
บ่เป็นก็กินรถจักรบ่เป็นหยัง
สมมือได้แต่ย่างลัดป่า
บ่เป็นหยัง บ่ได้ว่าหยังมีแต่ว่าฮักแพงกัน เฮามีความสามัคคีแล้วดีแล้วแหละ เออไป เขาจะเอาหลานมาส่งแล้ว
เอากลับเลย
ครับ
เออ
เขาจะเอาหลานมาส่งแล้ว
อ่าอ่าบ่เป็นหยังเอา
อ่าอ่า
งานเลี้ยงมีงานเลิก
เอาเอา
แม่นอยู่ดีไม่แห้งเด้ออยู่ดีไม่แห้งเข้มแข็งหมดทุกคนเนาะว่ามันปีใหม่เข้มแข็งเด้อ
เอาแล้วเนาะเป็นไม่ยิ่งแม่ยามาลูกมาเต้า เออเออเออ แต่ยังหลายหลายงาม
อ่าอ่า <laughs> เมื่อหน้าไปสร้างสรรค์กันใหม่ ขอบใจขอบใจ
เอาหลานมาส่ง
เฮ็ดกล่องเมียจอยเด้อแล้ว มื้ออื่นค่อยสิมาเมีย
โอ้ย
เบียร์น่ะไว้กินมื้ออื่นก็ได้
หัวใจ หัวใจผู้เป็นเมียน้อย กำคืนยืนคอยใจลอยคอยตามผัวมา บ่มีคืนวัน บ่มีกำหนดเวลา
เมื่อเราจะ ยังเปิดยังเปิดไหน
รอท่าจังหวะ โอกาสของคนจะมี
ก็มาใหม่ใกล้ด้วย
มีผัวทั้งที
ไปยัง
ย่อมถูกสามีคนอื่น เมื่อตายทั้งยืน
ไปที่เจ้า
สุดลืมกำคืนทีวี ความรู้สึกตัว ของนั้นก็ใหญ่เต็มที่ ความสาวหรือดี เมื่อตกเวทีทางเป็น คนหน้าสามีเดือนละมีปีละครั้ง คงบ่สมหวัง ในทางลำบากยากเย็น มีอุปสรรค ของทางเข้าใจฝ่ายเย็น เหมือนดังมีเวร มีกรรมนั้นตามสนอง สงสารคน เป็นคนที่มีปมด้อย หัวใจเลื่อนลอย ต่ำต้อยน้อยใจเป็นลอง เจ็บความเหงา โศกเศร้ามากมายก่ายกอง นี่หนอชีวิตเดินลอง จึงต้องฝืนใจตัวเอง
เดี๋ยวไปเอาไปเจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์
มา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  มาน้ำหลังเลยก็ได้เอา
มามา โอ้ยหาสิมา
คงบ่ต้องวางเอา
คอยทางลำบากยากเย็น
นั่งก่อนนั่งก่อน
มีอุปสรรค
จะได้ง่ายไปทางไหนหมดแล้ว
ลืม
ลืมว่าวันที่สอง
มีเวรมีกรรมนั้นตามสนอง สงสารเหลือเกิน เป็นคนที่มีปมด้อย หัวใจเลื่อนลอย คอยน้อยใจเป็นลอง เจ็บความเหงา โศกเศร้ามากมายก่ายกอง นี่หนอชีวิตเลื่อนลอง จึงต้องฝืนใจตัวเอง
อ้าวขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาร่วม ในงาน ปีใหม่นะพี่น้องเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ที่ห้องการบ้านพลคำของพี่น้องเนาะ อืม สหพันธ์แม่หญิงกับบ่ห่วงพี่น้องเด้อ พร้อมด้วยแนวโฮม สหพันธ์แม่หญิง มาร่วมในงานเนาะพี่น้องเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณใจเด้อพี่น้องเด้อเบิดทุกๆคนเนาะ มีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ เบิดทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ
หัวใจ ใจ